มีผู้คนมากมาย ที่ทำดีแล้ว ไม่ได้ดี ทำชั่วแล้ว มีแต่คนสรรเสริญ ความจริงแล้ว ทำดีก็ย่อมได้รับผลดี ทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว คนที่ทำชั่วอยู่ยังได้รับผลดีนั้น เพราะ ความชั่วของเขายังไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นแล้วธรรมะ คติทางพุทธศาสนาที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็เป็นความจริง ซึ่งเรียกว่าธรรม คือถ้าทำดีก็ได้ดีทางจิตใจ ถ้าทำชั่วก็ชั่วทางจิตใจ แม้คนเราจะมีความเห็น คัดค้านคติดังกล่าว ก็เพราะการไม่รู้จักธรรมะ อันเป็นความจริง ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ ธรรมะ จะมีอยู่ที่ไหน ก็มีอยู่ในที่ทั่วๆไป และแต่คนเราจะรู้จักธรรมะ แม้แต่ในอัตภาพ ตัวตนที่เป็นไปอยู่ ตลอดถึงสิ่งแวดล้อม ก็เป็นธรรมะ คนที่ไม่รู้จักธรรมะก็มองไม่เห็น มีปัญหาต่อไปว่า ก็การรู้จักธรรมะ เพื่อประโยชน์อะไร ก็เพื่อให้ รู้จักความจริงของโลก ว่าเนื้อแท้ของโลกที่จริง แท้ที่จริงนั้น ไม่มีอะไรนอกจากความทุกข์ ทรมาน ตั้งแต่เกิดมาทีเดียว ก็ประสบเข้ากับความทุกข์ ทุกข์ด้วยความผิดหวัง ทุกข์ด้วยความ ต้องพลัดพรากจากกัน ทุกข์ด้วยความคับแค้นใจ และ ทุกข์สารพัดอย่าง ความทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาเพราะตัณหา ความทะยานอยาก เมื่อรู้จักธรรมะ ซึ่งความจริงอย่างถ่องแท้แล้ว จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่น หลงเพลิดเพลิน จนไม่รู้ว่าอะไร เป็นอะไร จะได้ปล่อยวาง จากการยึดมั่นถือมั่นอย่างจริงจัง เมื่อใจไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นคือ ความสุขที่เกิดขึ้นจากการรู้ธรรมะ และเป็นสิ่ง ที่คนเราปรารถนา ขอให้มีความสุข กับช่วง ปีใหม่ไทยคือสงกรานต์ กับปีสพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะจ๊ะทุกท่าน